กระทรวงพม.เรามีนโยบายที่จะเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุไหมมีนะครับ2แนวทางอย่างที่ผมได้กล่าวเบื้องต้น 1 เป็นขั้นบันไดแบบใหม่ยังไม่ถ้วนหน้าซึ่งเรากำลังจะเสนอความเห็นเข้าครม.
สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้นะครับก็เป็นข่าวดีสำหรับท่านผู้สูงอายุนะครับเพราะว่าตามข่าวในวันนี้นะครับท่านรัฐมนตรีพม.วราวุฒิศิลปอาชานะครับได้มีการออกมาแถลงนะครับว่าจะทำการเพิ่มเบี้ยให้กับท่านผู้สูงอายุนะครับจากของเดิมนะครับ600ถึง 1,000 บาทนะครับไปเป็น700ถึง 1,250 บาทนะครับซึ่งตอนนี้นะครับทางพม.กำลังจะชงครม.แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเกี่ยวกับเบี้ยอัตราใหม่นี้นะครับสำหรับส่วนตัวผมมองนะครับน่าจะภายในงบประมาณปี68นี้ก็คงได้แล้วนะครับเชื่อว่าไม่น่าจะนานนะครับทีนี้ก็ไปดูรายละเอียดชัดๆจากปากของท่านวราวุฒิศิลปอาชาโดยตรงเลยดีกว่านะครับ
ผมวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ขออนุญาตตอบกระทู้ถามของท่านสมาชิกท่านสถิระเผือกประพันธ์นะครับจากจังหวัดชลบุรีนะครับ ต้องเรียนท่านประธานว่าเป็นประเด็นที่ไม่ใช่แค่เฉพาะท่านสมาชิกครับที่ถูกถามผมเองก็ถูกถามเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นประเด็นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์เศรษฐกิจขนาดนี้นะครับผมเชื่อว่าท่านสมาชิกคงทราบดีครับท่านประธานครับว่าปัจจุบันนั้นเรามีการให้เบี้ยยังชีพแบบขั้นบันไดอยู่ก็คือ 60 70 80 แล้วก็ 8 90 ขึ้นไปนะครับ600 700 800นะครับแล้วก็ 1,000 บาทซึ่งจากจำนวนผู้สูงอายุประมาณ 12 ล้านกว่าเกือบ 13 ล้านคนในขณะนี้มีได้อยู่ที่ประมาณ 10 ล้านคน อันนี้ขั้นตอนในการที่จะเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุครับท่านประธานครับตอนนี้มีอยู่ 2 แนวทางแนวทางแรกครับท่านประธานเป็นแนวทางที่เกิดขึ้นจากการที่คณะกรรมการส่งเสริมและจัดสวัสดิการสังคมแห่งชาติหรือว่ากสคนะครับได้มีมติที่ประชุมเมื่อปลายปีที่แล้วครับ27 ธันวาคม 2566 นะครับว่าให้มีการพัฒนานะครับเพิ่มเบี้ยยังชีพ ในลักษณะที่เป็นขั้นบันไดเหมือนเดิมคือยังเป็นขั้นบันไดเหมือนเดิมแล้วก็ไม่ได้ให้ทั่วหน้านะครับแต่ว่าจะเพิ่มจาก600 700 800และ 1,000 บาทนั้นเนี่ยเป็น700 850 1,000 บาทและ 1,250 บาทรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนำเสนอผ่านท่านประธานไปยังท่านสมาชิกนะครับถ้าจะได้อยากได้ตัวเลขนะครับซึ่งการทำแบบนี้จะทำให้จำนวนเม็ดเงินเนี่ยนะครับท่านประธานครับจากปกติที่เราจะต้องใช้ในปี 2568 ถ้าใช้มาตรการเดิมนั้นเราจะใช้งบประมาณอยู่ประมาณ 95,000 เกือบ 96,000 ล้านแต่ถ้าเกิดเป็นงบประมาณขั้นบันไดแบบใหม่นะครับคือเพิ่มขึ้นอย่างละนิดน้อยแล้วก็ยังไม่ถ้วนหน้านั้นเนี่ยจะเพิ่มจาก 96,000 เป็น 114,000 ล้านนะครับซึ่งอันนี้ถ้าผ่านไปอีกประมาณ 5 ปีนะครับปี 2572 นะครับ 114,000 ล้านจะเพิ่มเป็นประมาณ 130,000 กว่าล้านนี่คือแนวทางที่ทางคณะกรรมการส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมแห่งชาติได้มีมติประชุมกันไปแล้วก็ได้นำเสนอคณะรัฐมนตรีนะครับผ่านทางเลขาครม.ไปเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคมนะครับ 2567 ซึ่ง เมื่อตอนเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาได้มีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลเกิดขึ้น นะครับทางครม.ก็ได้ส่งเรื่องตีกลับมาที่กระทรวงพม.และตอนนี้กระทรวงพม.ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนส่งเรื่องยืนยันกลับไปที่ครม.ใหม่อีกครั้งหนึ่งอันนี้เป็นขั้นบันไดแบบใหม่นะครับคือยังไม่ให้ทั่วหน้าแต่เป็นขั้นบันไดที่เพิ่มขึ้นคราวนี้มีอีกแนวทางหนึ่งครับท่านประธานครับแนวทางที่2เป็นการ เพิ่มเบี้ยสวัสดิการให้เป็น 1,000 บาททั่วหน้าไม่เป็นขั้นบันไดนะครับซึ่งแนวทางนี้มาจากการประชุมของคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนสวัสดิการโดยรัฐนะครับผมเป็นประธานเองนะครับแล้วเราก็นำเสนอไปยังคณะกรรมการของแก้ไขปัญหากระบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรม แนวทางแบบนี้นะครับจะทำให้พี่น้องผู้สูงอายุทุกคนครับได้เบี้ยยังชีพ 1,000 บาทแต่ว่าก็อยู่ในขั้นตอนที่ทำนองเดียวกันเพราะว่า เป็นการเพิ่มเงินที่มากพอสมควรจะขออนุญาตเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านสมาชิกว่าจากตัวเลขเมื่อสักครู่นะครับจาก 114,000 นะครับถ้าใช้เป็นงบประมาณขั้นบันไดแบบใหม่เนี่ย ถ้าหากว่าเป็น 1,000 บาทถ้วนหน้ามันจะเพิ่มจาก 114,000 บาทเนี่ยนะครับเป็น 167,000 ล้านบาทในปี 2568 ถ้าใช้แบบ 1,000 บาทถ้วนหน้านะครับและที่สำคัญที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คืออีก 5 ปีจากนี้ไปครับท่านประธานตัวเลขของจำนวนผู้สูงอายุนั้นนะครับจะเพิ่มขึ้นเป็นถึง 16 ล้าน3แสนกว่าคนแล้วเงินที่จะต้องใช้ภายใต้ 1,000 บาทถ้วนหน้านั้นเนี่ยจะต้องใช้เงิน 195,800 กว่าล้านนะครับซึ่งตัวเลขนี้ใกล้เคียง 200,000 ล้านเข้าไปทุกทีนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าหลายหน่วยงานครับคงจะมีความเป็นห่วงพอสมควรเพราะว่าเรื่องดังกล่าวนี้เนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนที่ทางกระทรวง การพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั้นกำลังขอความเห็นจากหลายๆหน่วยงานแล้วก็ที่จะนำเสนอให้กับคณะรัฐมนตรีนะครับต้องเรียนว่าประเด็นเรื่องการเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุนั้นนะครับพวกเราเองอยากจะเพิ่มให้จริงๆอย่าว่าแต่ 1,000 บาทเลยครับท่านประธาน 3,000 บาทก็อยากจะขึ้นให้แต่ว่าการที่จะเพิ่มงบประมาณนั้นคงต้องดูขาเข้าด้วยเพราะว่าวันนี้ขาออกเนี่ยเยอะมากมายเหลือเกินนะครับมีหลายเงินหลายส่วนที่ทางรัฐบาลจำเป็นที่จะต้องใช้แล้วถ้าหากว่าเราเพิ่มส่วนนี้เข้าไปนะครับที่เพิ่มเงินจำนวนจาก แสนกว่าล้านเป็นเกือบ 200,000 ล้านเนี่ยนะครับคงต้องขอความเห็นชอบแล้วก็ขอความเห็นจากหลายๆหน่วยงานดังนั้นถามว่ากระทรวงพม.เรามีนโยบายที่จะเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุไหมมีนะครับ2แนวทางอย่างที่ผมได้กล่าวเบื้องต้น 1 เป็นขั้นบันไดแบบใหม่ยังไม่ถ้วนหน้าซึ่งเรากำลังจะเสนอความเห็นเข้าครม.กับ2เป็นการเพิ่มแบบ 1,000 บาทถ้วนหน้าซึ่งอันนี้จะเป็นภาระทางงบประมาณที่ค่อนข้างหนักหนาสากรรจ์อยู่นะครับอยู่ในขั้นตอนที่ขอความเห็นด้วยเช่นกันนะครับขออนุญาตกลับเรียนเบื้องต้นเท่านี้ครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับเชิญท่านผู้ถามกระทู้ท่านสถิระเชิญฮะ
กราบเรียนท่านประธานครับผมสถิรัตน์ เผือกประพันธ์ครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับก็กราบขอบคุณท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับสำหรับคำตอบที่ผมเชื่อว่าผู้สูงอายุอำเภอสัตหีบรวมถึงผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่ในอำเภอสัตหีบทุกๆท่าน รอความหวังอยู่คาดว่าเร็วๆนี้ไม่ว่าจะเป็นแนวทางที่1และแนวทางที่2ก็ขอให้สำเร็จนะครับคาดว่าภายในสิ้นปีนี้ถ้าได้เพิ่มขึ้นก็เป็นความหวังขอบคุณแทนผู้สูงอายุในอำเภอสัตหีบเป็นอย่างยิ่งครับส่วนคำถามที่2เนี่ยนะครับท่านประธานครับซึ่งผู้สูงอายุเนี่ย ในจังหวัดชลบุรีโดยเฉพาะอำเภอสัตหีบเนี่ยก็จะมีบางครอบครัวนะครับที่ไม่มีผู้ดูแลเลยนะครับอย่างเช่นผมลงในพื้นที่ชุมชนแออัดหรือเป็นพื้นที่ชุมชนที่มีพี่น้องประชาชนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีอาศัยอยู่เยอะเนี่ย มีอยู่หลายครอบครัวว่าท่านประธานครับที่ไม่มีผู้ดูแลผู้สูงอายุเลยตรงนี้นะครับผมขอถามคำถามที่2สั้นๆนะครับว่า ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มีนโยบายหรือแนวทางช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่คนเดียวหรือตัวคนเดียวหรือแม้กระทั่งไม่มีผู้ดูแลเลยเนี่ยอย่างไร ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณมากครับเชิญท่านรัฐมนตรีคำถามที่2ครับ
ครับคำถามท่านสมาชิกสั้นจริงครับแต่มันตอบสั้นตามท่านสมาชิกไม่ได้นะครับก็อยากจะตอบสั้นเหมือนกันท่านประธานครับในประเด็นเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุครับท่านประธานครับ ทางกระทรวงพม.เรามีอยู่ 2-3 มาตรการเบื้องต้นนะครับเป็นการใช้อาสาสมัครที่เรามีอยู่แล้วก็คืออพม.นะครับอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในระดับพื้นที่ระดับจังหวัดที่เรามีอยู่ทั่วประเทศนะครับซึ่งวันนี้เรามีอพม.ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญผู้สูงอายุเนี่ยนะครับอยู่ประมาณ อยู่ที่ประมาณ 58,000 คนนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมเพิ่งมอบรางวัลให้กับอพม.ที่มีความเชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุไปประมาณ100 กว่าท่านนะครับเป็นการชื่นชมเพราะว่าอพม.ส่วนใหญ่นะครับก็จะมีความรู้โดยทั่วไปดูแลเด็กเล็กเด็กคนพิการผู้สูงอายุแต่ที่จะเชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุเองนั้นวันนี้เรายังมีอยู่ประมาณ 60,000 คนจาก 370,000 คน นะครับซึ่ง จากเกือบ 60,000 คนนั้นจะทำให้เราสามารถดูแลผู้สูงอายุได้ประมาณ 1,500,000 คน คราวนี้นอกเหนือจากนั้นครับเรายังมีโครงการบริบาลและคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุนะครับอันนี้เป็นโครงการที่ได้เริ่มขึ้นตั้งแต่ผมเข้ามาดำรงตำแหน่งโดยการที่จะให้ คนใดคนหนึ่งก็ได้นะครับเข้ามาฝึกอบรมตามหลักสูตรบริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุนะครับเป็นเวลา 240 ชั่วโมงจะมีทั้งภาคทฤษฎีภาคปฏิบัติแล้วก็ฝึกงานด้วยนะครับจะดูแลผู้สูงอายุทั้งเรื่องดูแลสิทธิว่าผู้สูงอายุคนหนึ่งมีสิทธิทำอะไรได้บ้างมีสิทธิควรจะได้อะไรบ้างนะครับดูแลเรื่องมิติด้านสุขภาพสังคมรวมถึงการใช้เทคโนโลยีต่างๆแล้วก็ไปตรวจเยี่ยมอยู่ตลอดข้อแตกต่างระหว่างผู้บริบาลผู้สูงอายุนักบริบาลผู้สูงอายุกับอพม.ในเบื้องต้นที่ผมได้กล่าวไปนั้นก็คือว่านักบริบาลผู้สูงอายุนี้จะได้เงินค่าตอบแทนเดือนละ 10,000 บาทต่อคนนะครับซึ่งในปี 67 เป็นการเริ่มต้นฉะนั้นทำให้เราผลิตไปได้เพียงแค่ 35 คนเท่านั้นเองอย่างน้อยมากนะครับแต่ว่า 35 คนนี้เราดูแลอยู่ทั้งหมด 19 พื้นที่ 12 จังหวัดนะครับทั้งเหนือกลางอีสานใต้มีอย่างเช่นเชียงรายเชียงใหม่นะครับสุพรรณนครปฐมอยุธยาลงไปถึงสงขลาและปัตตานีนะครับซึ่งในปีงบประมาณ 2568 ครับเราก็ของงบประมาณเพิ่มเติมแล้วก็จะมีการ ให้มีจำนวนนักบริบาลผู้สูงอายุนั้นเพิ่มขึ้นอีก 309 คนเพื่อที่จะดูแลให้ได้ 146 พื้นที่ครอบคลุม 76 จังหวัดทั่วประเทศนะครับอันนี้ถ้าทำอย่างนี้ได้ก็จะดูแลพี่น้องผู้สูงอายุอย่างละเอียดเลยเนี่ยนะครับได้กว่า 250,000 คนในครอบครัวนะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวทางที่ดีขึ้นส่วนอันต่อมาจะเป็นการสนับสนุนครอบครัวครับบางครอบครัวมีผู้สูงอายุแล้วดูแลไม่ไหวเราจะมีเงินสนับสนุนให้ครอบครัวละ 2,000 ถึง 3,000 บาทนะครับแต่ว่าจะต้องพิจารณาเป็นรายๆไปว่ารายใดจะให้เพิ่มขึ้นอีก 1,000 บาทนะครับแล้วก็จะดูแลผู้สูงอายุในแต่ละเดือนแต่ละเดือนส่วนอีกอันหนึ่งจะเป็นโครงการให้บริการผู้สูงอายุในภาวะยากลำบากคือจะเป็นการให้เงินช่วยเหลือปีครั้งละนะครับ 3,000 บาทไม่เกิน 3 ครั้งต่อคนต่อปีนะครับอันนี้ก็จะต้องเป็นเจ้าหน้าที่ของพม.นะครับอพม.หรือพมจ.ในแต่ละจังหวัดเข้าไปพิจารณาเป็นรายๆไปรวมถึงถ้าหากว่าผู้สูงอายุท่านใดต้องการที่จะปรับปรุงสภาพความเป็นอยู่นะครับซ่อมแซมบ้านของผู้สูงอายุให้ปลอดภัยต่างๆเป็น Universal Design นะครับทางกระทรวงเราสามารถมีเงินสนับสนุนให้ไม่เกินรายละ 40,000 บาทนะครับในแต่ละรายแต่ละรายซึ่งในปี 2567-68 นี้เราก็มีเป้าหมายที่จะดำเนินการให้ได้ประมาณ10,000 กว่าหลังทั่วประเทศนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเรายังมีผู้สูงอายุที่ดูแลอยู่ในสถาบันของเราอีก 12 แห่งทั่วประเทศครับก็ขออนุญาตกลับเรียนเป็นข้อมูลครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับท่านมีคำถามเชิญอีกครับได้เชิญฮะเชิญฮะ
ท่านประธานครับ ผมเหลือเวลาอีก 7 นาทียังไงขออีกสักคำถาม2ประเด็นครับท่านประธานครับ ขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงครับแล้วกราบขอบคุณท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ด้วยครับสำหรับคำตอบซึ่งผมต้องขอชื่นชมนะครับใน แนวคิดในเรื่องของการบริบาลสำหรับผู้สูงอายุผมมองว่าเป็นสิ่งที่จะทำให้ผู้สูงอายุที่มีผู้ดูแลนั้น สามารถได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงนะครับ ถ้าโครงการนี้เปลี่ยนไปได้ก็อยากให้ทำทั้งประเทศครับเป็นกำลังใจให้ท่านรัฐมนตรีด้วยครับฝากท่านประธานครับ ส่วนคำถามที่3ครับท่านประธานครับเป็นขออนุญาตเป็น2ประเด็นนะฮะ ก็เป็นสิ่งที่ผมไปเยี่ยมผู้สูงอายุนะครับตามโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์โรงพยาบาลกม.10 ก็ดี ซึ่งในพื้นที่อำเภอสัตหีบของผมนั้นครับก็จะมีในเรื่องของการรักษาพยาบาลครับท่านประธานครับเรื่องแรกก็เลยอยากจะถามท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ว่าท่านมีนโยบายการรักษาพยาบาลในกลุ่มโรคเรื้อรัง และกลุ่มโรคร้ายโดยเฉพาะเรื่องของการฟอกไตอันนี้มีค่าใช้จ่ายสูงมากนะครับและที่สำคัญครับกลุ่มยาวิตามินที่ต้องกินนะฮะไม่ว่าจะเป็นวิตามิน B วิตามิน A นะครับที่เกี่ยวกับโรคสายตาโรคความจำนะครับตรงนี้มันเบิกไม่ได้ ท่านประธานฝากท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีว่า ท่านมีนโยบายที่จะปรับปรุงหรือแก้ไขในส่วนของเรื่องนี้อย่างไรนะครับอันนี้ประเด็นแรกส่วนประเด็นที่2นั้นอันนี้ผมเพิ่งนึกได้เลยท่านประธานครับคือในต่างประเทศเนี่ยผมได้ทราบมาว่ามีการรับผู้สูงอายุเข้าทำงานนะครับเป็นไปได้ไหมถ้าในโดยเฉพาะเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบริษัทต่างชาติบริษัทไทยเนี่ยถ้าท่านรับผู้สูงอายุเข้าทำงานเนี่ยท่าน60 ปีขึ้นไปท่านสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ครับขอ2ประเด็นครับขอบคุณครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานครับเป็นประเด็นที่ดีนะครับประเด็นแรกเกี่ยวกับเรื่องการรักษาพยาบาลในกลุ่มโรคเรื้อรังนะครับเราอยากเข้าไปดูจริงๆครับท่านประธานแต่เผอิญว่าด้วยภารกิจหน้าที่ของกระทรวงพม.นั้นเนี่ยคงไม่สามารถไปก้าวล่วงบริบทของทางสาธารณสุขได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราจะเน้นในส่วนของพม.เนี่ยเราจะเน้นไปทางเรื่องการป้องกันมากกว่าการรักษาเพราะว่าพอไปถึงด้านการรักษาพยาบาลไม่ว่าจะฟอกไตนะครับหรือเป็นการ supplement หรือวิตามินนั้นเนี่ยจะเป็นบริบทของทางกระทรวงการสาธารณสุขนะครับแต่ว่าในพม.ของเราเองนั้นเนี่ยเราจะดูแลอย่างเช่นการป้องกันโรคการรักษาทานโทษครับการทำให้ผู้สูงอายุนั้น active อยู่เสมอซึ่งจะสอดคล้องกับประเด็นที่2ที่ท่านสมาชิกได้มีการแนะนำเมื่อสักครู่ว่าถ้าหากให้ผู้สูงอายุนั้นยังมีงานมีการทำอยู่หลังอายุ60ไปแล้วมันเหมือนกับยิงกระสุนนัดเดียวได้นก2ตัวเพราะว่า มีตัวผู้สูงอายุเองก็จะ active ทั้งกายและใจสมองยังทำงานอยู่ไม่กลายเป็นคนติดบ้านไม่กลายเป็นคนติดเตียงแล้วก็จะไม่กลายเป็นภาระทางด้านสาธารณสุขให้กับบุคลากรและงบประมาณดังนั้นเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าถ้าอยากจะให้มีการจ้างงานของผู้สูงอายุเพราะว่าปัจจุบันนั้นประเทศไทยของเรากำลังเผชิญปัญหาขาดแคลนนะครับแล้วก็เป็นปัญหาเรื่องโครงสร้างประชากรที่นับวันนั้นเนี่ยคนทำงานในสังคมไทยจะน้อยลงน้อยลงน้อยลงเด็กเกิดใหม่ก็น้อยลงผู้สูงอายุมากขึ้นดังนั้นแนวทางของกระทรวงพม.คือการทำให้ผู้สูงอายุเบื้องต้นระดับ 60-70 นั้นเนี่ยกลับเข้ามาแล้วก็มีงานมีการทำแล้วถ้าหากว่าทางกระทรวงการคลังนะครับจะให้ความร่วมมือในการที่จะลดหย่อนภาษีหรือเป็นมาตรการจูงใจอย่างนั้นทางกระทรวงพม.เรายินดีที่จะสนับสนุนโครงการอย่างนี้อย่างยิ่ง จบเวลาครับขอบคุณครับ
ท่านยังพอมีเวลาครับเชิญนะ
ได้ กราบขอบพระคุณท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับสำหรับคำถามนั้นผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า ผู้สูงอายุในอำเภอสัตหีบรวมถึงจังหวัดชลบุรีนะครับทั้ง 250,000 แล้ว 27,000 กว่าท่านนะครับไม่รวมประชากรแฝงก็น่าจะประมาณ 50,000 ท่านในอำเภอสัตหีบนะครับก็มีความหวังแล้วก็เป็นคำตอบที่ทางผมเชื่อว่าผู้สูงอายุนะครับในอำเภอสัตหีบรวมถึงจังหวัดชลบุรีเนี่ย ก็ น่าจะ ชื่นใจนะครับในคำตอบของท่านรัฐมนตรีนะครับ